สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้นะคะ เราจะมาลงลึกในขั้นตอนแรกสุดๆ เลยของการทดสอบเจาะระบบ
ครับผม
ซึ่งก็คือการรวบรวมข้อมูลเบื้องต้น หรือที่เขาเรียกกันว่า Reconnaisssance นะคะ หรือการลาดตระเวน
ใช่ครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยเอ่อถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนการวางรากฐานเลยนะครับ
อือหือ
การทำความเข้าใจเป้าหมายให้ดีมาก ๆ ก่อนจะลงมือจริง ไม่ว่าจะเป็นการหาข้อมูลเครือข่าย ข้อมูลองค์กร หรือแม้แต่เอ่อข้อมูลคนที่เปิดเผยสู่สาธารณะ
ค่ะ
มันช่วยกำหนดทิศทางได้เยอะเลยครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสความสำเร็จได้มากด้วย
อืม
ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งเอ่อวิดีโอสอน ethical hacking โดยตรง พวก web application hacking OSINT แล้วก็มีเอกสารเกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆ ด้วยครับ
ค่ะ เป้าหมายหลักๆ ของเราวันนี้ก็คืออยากจะสร้างความเข้าใจ แล้วก็ความตระหนักรู้ให้กับคนที่ทำงานด้านคอมพิวเตอร์เนอะไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการหรือว่าคนที่ทำงานจริงๆ
ครับ
ว่าไอ้การรวบรวมข้อมูลเนี่ยมันสำคัญยังไงทั้งในมุมของเออคนที่พยายามจะเจาะระบบหรือ Red Team
ครับผม
แล้วก็คนที่ต้องป้องกันหรือ Blue Team ด้วย เพื่อจะได้เอาความรู้นี้ไปปรับใช้ในองค์กรให้มันดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
ถูกต้องครับ เราจะมาดูกันว่า Reconnaisssance เนี่ยเอ่อมันคืออะไรกันแน่ แล้วข้อมูลแบบไหนที่ผู้โจมตีเขามองหาอยู่
ค่ะ
แล้วเขาใช้เครื่องมือหรือเทคนิคอะไรบ้าง ในการหาข้อมูลพวกนั้น แล้วก็แน่นอน ส่วนสำคัญคือองค์กรจะป้องกันตัวเองได้ยังไงบ้างครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่า Reconnaisssance เนี่ย ถ้าให้อธิบายแบบง่าย ๆ เลย มันคืออะไรคะ
ครับ มันคือกระบวนการเออสอดส่อง ลาดตระเวน เพื่อเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเป้าหมายให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้จากข้างนอกนะครับ
อ๋อ จากภายนอก
ใช่ครับ ข้อมูลพวกนี้ก็มีตั้งแต่เรื่องทางเทคนิคจ๋าๆเลยอย่างพวกหมายเลข ไอ พี ชื่อโดเมน เทคโนโลยีที่เขาใช้
ค่ะ
ไปจนถึงข้อมูลที่ไม่ใช่เทคนิคโดยตรง เช่นเอ่อข้อมูลพนักงาน โครงสร้างองค์กร หรือแม้แต่ที่ตั้งจริง ๆ ของเขาเลยครับ
แล้วทำไมขั้นตอนนี้มันถึงสำคัญนะคะสำคัญขนาดที่ต้องเป็นอย่างแรกเสมอเลยก่อนจะเริ่มลงมือเจาะจริง
เพราะว่ามันคือการทำความรู้จักกับเป้าหมายก่อนครับ
ๆ อ๋อ
คือก่อนจะโจมตีเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเป้าหมายมีเอ่อที่เขาเรียกว่าพื้นผิวการโจมตีหรือ attack surface ตรงไหนบ้าง
ค่ะ Attack Surface
ครับ มีประตูหน้าต่างตรงไหนเปิดอยู่ หรือมีจุดไหนที่ดูแล้วเอ่อน่าจะเปราะบาง
อืม
การมีข้อมูลครบๆตั้งแต่ต้นเนี่ยมันทำให้การวางแผนโจมตีมันมีประสิทธิภาพ แล้วก็ตรงจุดมากขึ้นเยอะเลยครับ ก็เหมือนวางแผนการรบที่ต้องรู้ภูมิประเทศ รู้กำลังของศัตรูก่อนอะไรแบบนั้นครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเราต้องมีแผนที่ก่อนออกเดินทางเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
งั้นเราลองมาสวมหมวกเป็น Red Team หรือผู้โจมตีกันดูบ้างดีกว่าค่ะ ว่าปกติแล้วเนี่ยเขามองหาข้อมูลอะไรเป็นหลัก แล้วเขาใช้วิธีไหนหาข้อมูลพวกนั้นค่ะ
ครับ ถ้าเป็นมุม Red Team นะครับ เขาจะมองหาข้อมูลหลายมิติมาก ๆ เลย อย่างแรกสุดเลยก็คือข้อมูลเครือข่าย อันนี้เป็นพื้นฐานเลย
ค่ะ พื้นฐานสุด
ใช่ครับ ต้องรู้ ไอ พี addresses ทั้งหมด ขอบเขตของ subnets ที่เขาใช้งานอยู่ ชื่อโดเมนหลัก แล้วก็พวก subdomain ย่อย ๆ ทั้งหมดเลย
ๆ อืม
แล้วก็พอร์ตไหนเปิดอยู่บ้าง อันนี้สำคัญมาก แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ บริการหรือ services อะไรที่รันอยู่บนพอร์ตนั้นๆ
ค่ะ
ถ้าได้เวอร์ชันมาด้วยนี่ยิ่งดีเลยครับ เหมือนได้เบาะแสชั้นดีเลย
การรู้เวอร์ชันซอฟต์แวร์นี่มันช่วยได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ เพราะบางทีเขาก็มีpatch ออกมาแก้ไขเรื่อยๆ อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ช่วยได้เยอะมากครับ ถึงแม้จะมีpatch ออกมาเรื่อยๆ นะครับ แต่ว่าเอ่อไม่ใช่ทุกองค์กรหรอกครับ ที่จะอัปเดตทันที หรืออัปเดตครบทุกตัว
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
การรู้เวอร์ชันเนี่ย มันช่วยให้ผู้โจมตีสามารถไปค้นหาช่องโหว่ที่รู้จักกันดี หรือ known vulnerabilities ที่มันเกี่ยวข้องกับเวอร์ชันนั้นๆ ได้ทันทีเลย
อืม
อย่างเช่นเจอ Apache เวอร์ชันเก่าๆ หรือเจอ โอ เอส เวอร์ชันที่เอ่อไม่ได้support แล้ว พวกนี้ก็คือเหมือนประตูที่อาจจะยังเปิดทิ้งไว้อยู่ครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีข้อมูลระบบอื่น ๆ อีก อย่างเช่น operating system ที่ใช้ หรือบางทีเจอเครื่องมือเสริมอย่างเอ่อ Webalizer ที่มันอาจจะเปิดเผยข้อมูลสถิติเว็บในหน้า usage dot H T M L อะไรแบบนี้ครับ
พอเห็นภาพรวมเครือข่ายกับระบบคร่าวๆแล้วนะคะ จุดปะทะสำคัญที่มักจะเป็นเป้าหมายหลักๆ เลยในปัจจุบันก็น่าจะเป็นเว็บแอปพลิเคชันถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ
ตรงนี้ Red Team เขามองหาอะไรเป็นพิเศษคะ
ใช่ครับ ข้อมูลเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยเอ่อเรียกว่าเป็นสนามรบหลักเลยก็ได้ในยุคนี้
ค่ะ
ผู้โจมตีจะพยายามทำความเข้าใจโครงสร้างของเว็บให้ได้มากที่สุด หาพวก directories หรือว่าไฟล์ที่มันซ่อนอยู่
อือฮึ
ซึ่งข้างในอาจจะมีข้อมูลสำคัญ หรือมีหน้าจัดการระบบซ่อนอยู่ก็ได้ครับ แล้วก็ต้องดูพารามิเตอร์ที่ส่งไปมาใน Request ต่างๆ
ค่ะ
สำรวจ เอ พี ไอ ที่เปิดให้ใช้งาน วิธีการจัดการคุกกี้อย่างเช่น เขามีการตั้งค่า H T T P only flags เพื่อป้องกันการขโมยผ่าน JavaScript หรือเปล่า
อ๋อ
กลไกการยืนยันตัวตนหรือ authentication มันเป็นยังไง และก็ที่สำคัญมาก ๆ มาก ๆ เลยคือ input fields ทุกจุดเลยครับ ที่รับข้อมูลจากผู้ใช้
ทุกช่องเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะว่าตรงนี้แหละคือช่องทางหลัก ๆ เลยสำหรับพวก injection attacks อย่างเช่น S Q L injection หรือว่า cross-site scripting หรือ X S S ครับ
นอกเหนือจากข้อมูลทางเทคนิคล้วนๆแล้วนะคะ แล้วพวกข้อมูลเกี่ยวกับคนหรือองค์กรล่ะคะสำคัญมากน้อยแค่ไหน
โอ้โห สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ข้อมูลบุคคลและองค์กรหรือที่เรียกเท่ๆว่า OSINT OSINT เนี่ยนะครับ Open Source Intelligence
ค่ะ OSINT
อันนี้เป็นเหมือนขุมทรัพย์อีกแหล่งเลยครับ การหารูปแบบ email addresses ของพนักงาน เช่นเอ่อที่ตัวอย่างเขาให้มา first name last name at tesla com อะไรแบบนี้
อือหือ
ที่อาจจะไปได้มาจากข้อมูลที่เคยรั่วไหลมาก่อน เพื่อเอาไปใช้ทำ phishing ต่อ หรือทำ credential stuffing
Credential stuffing นี่คือ
อ๋อ มันคือการลองเอา username กับ password ที่เคยรั่วจากเว็บอื่น ๆ นะครับ มาลองล็อกอินเว็บเป้าหมายดู ไม่ใช่การเดาสุ่มหรือ brute force โดยตรงนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ แล้วก็มีการค้นหา username หรือ passwords เก่า ๆ ที่เคยรั่วจากฐานข้อมูลต่างๆ การทำความเข้าใจโครงสร้างองค์กรคร่าว ๆ จากข้อมูลสาธารณะ
ค่ะ
หรือบางทีก็ไปไกลถึงขั้นใช้เครื่องมืออย่างเอ่อ Bloodhound เพื่อ map ความสัมพันธ์ใน Active Directory หรือ เอ ดี ได้เลยครับ
เอ ดี นี่คือ
เอ ดี ก็คือระบบที่องค์กรใหญ่ ๆ เขาใช้จัดการผู้ใช้กับคอมพิวเตอร์ในองค์กรนะครับผม
โห ไปถึงขั้นดูโครงสร้างภายในองค์กรกันเลยทีเดียว แล้วข้อมูลทางกายภาพล่ะคะ อย่างเช่นตึกอยู่ที่ไหน อะไรแบบนี้มีประโยชน์ไหมคะ
มีครับมี โดยเฉพาะถ้าการทดสอบมันรวมถึงการทำ physical penetration test หรือการทดสอบเจาะระบบทางกายภาพด้วย
อ๋อ ค่ะ
ข้อมูลนี้อาจจะได้มาจากภาพถ่าย อย่างการดู EXIF data ในรูป หรือวิเคราะห์สิ่งที่อยู่ในภาพ
EXIF data คือข้อมูลที่ฝังมากับรูปเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ส่วนใหญ่แพลตฟอร์มโซเชียลเดี๋ยวนี้เขาลบออกไปแล้ว แต่ก็ควรเช็คอยู่ดี หรือไม่ก็วิเคราะห์จากสิ่งที่เห็นในภาพเลย อย่างตัวอย่างที่เขาวิเคราะห์ภาพถ่ายแล้วเห็นโรงแรมเวสติน เห็นป้าย ไอ เก้าสิบห้า South มีธงชาติอเมริกา หรือการไปดู Tesla เอช คิว ใน Google Maps เพื่อระบุทางเข้าออกลักษณะอาคารอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
หรือจะใช้ Google Maps หรือภาพถ่ายดาวเทียมโดยตรงเลยก็ได้ครับ
และสุดท้ายแล้วเป้าหมายสำคัญที่สุดของการทำ Recon ก็คือการหาช่องโหว่และข้อผิดพลาดโดยตรงเลยถูกไหมคะ
แน่นอนครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากเจอที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็น known vulnerabilities อย่าง เอ็ม เอส หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง ศูนย์ หรือ Eternal Blue ที่เคยดังมาก
อือฮึดังมากจริง ๆ ค่ะ
ๆ ครับ หรือพวก security misconfigurations เช่นการเปิดใช้ interface เก่าๆ ที่ไม่ปลอดภัย หรือการใช้ default credentials ที่มากับอุปกรณ์หรือซอฟต์แวร์แล้วลืมเปลี่ยน
ค่ะ
หรือการเปิดเผยข้อมูลที่ไม่ควรเปิดเผยใน เอช ที ที พี headers หรือใน error messages อย่างตัวอย่างที่เขาเจอข้อความ SQLite error ซึ่งมันบอกใบ้ถึงฐานข้อมูลที่ใช้เลย
อ๋อ
หรือแม้กระทั่งเจอ hash รหัสผ่านที่พอเอาไป crack แล้ว ได้รหัสผ่านง่ายๆ อย่าง student แบบนี้ก็มีครับ
โห ข้อมูลที่ต้องการนี่ครอบคลุมมากจริง ๆ นะคะเนี่ย แล้วเครื่องมือกับเทคนิคที่ Red Team เขาใช้กันล่ะคะ มีอะไรเด่น ๆ บ้างคะ เริ่มจากสแกนเครือข่ายก่อนเลย
ครับสำหรับ Network Scanning and Discovery นะครับ เครื่องมือหลักที่ทุกคนน่าจะนึกถึงเลยก็คือ Nmap
ค่ะ Nmap
ครับ ตัวนี้มันสารพัดประโยชน์มาก ใช้หา host ที่เปิดอยู่ พอร์ตที่เปิด บริการที่รัน ระบบปฏิบัติการ คือทำได้เยอะมาก มีออปชันให้เลือกใช้เยอะแยะเลย
อย่างเช่น
อย่างเช่น ลบ S S หรือ Stealth Scan ที่พยายามจะซ่อนตัวจากการตรวจจับ หรือลบ T สี่ เพื่อเร่งความเร็วในการสแกน แต่ก็อาจจะเสียงดังหน่อย คือทำให้ระบบตรวจจับได้ง่ายขึ้น
อ๋อ มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป
ใช่ครับ หรืออย่างลบ P dash อันนี้คือสั่งให้สแกนทุกพอร์ตเลย ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบห้า แทนที่จะสแกนแค่ พัน พอร์ตยอดนิยม
ค่ะ สแกนหมดเลย
ครับเพื่อจะเจอพอร์ตแปลก ๆ ที่เขาเปิดทิ้งไว้ หรือ A อันนี้คือพยายามเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในการสแกนครั้งเดียวเลยครับ
การเลือกระหว่างสแกนเร็วๆ อย่าง ที โฟร์ กับสแกนทุกพอร์ตอย่าง พี พี นี่เหมือนเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์เลยนะคะ ว่าจะเน้นเร็ว เน้นละเอียดหรือเน้นซ่อนตัว
ถูกต้องเลยครับ มันคือการ trade-off ไม่มีแบบไหนดีที่สุดเสมอไป มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็เป้าหมายของผู้โจมตีเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเครื่องมืออื่น ๆ อีกนะครับ อย่าง NetDiscover ที่ใช้ A R P หาเครื่องในวงแลนเดียวกัน หรือ Masscan ตัวนี้เขาออกแบบมาให้เร็วสุด ๆ เลย เคลมว่าสแกนอินเทอร์เน็ตทั้งหมดได้ในไม่กี่นาที เพราะมันส่งข้อมูลแบบไม่รอคำตอบหรือ asynchronous นะครับ
โห เร็วขนาดนั้นเลย
ครับ หรืออย่าง Unicorn Scan อันนี้ก็เป็น stateless scanner อีกตัวที่อาจจะเร็วกว่า Nmap ในบางสถานการณ์ แล้วก็มีเทคนิคซ่อนตัวที่ต่างออกไป
จำเป็นต้องรู้จักเครื่องมือเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ หรือจริงๆ แค่ Nmap ตัวเดียวก็อาจจะครอบคลุมงานส่วนใหญ่ได้แล้ว
เป็นคำถามที่ดีครับ จริง ๆ แล้ว Nmap เนี่ยครอบคลุมงานส่วนใหญ่ได้จริง ๆ ครับ
ค่ะ
แต่การรู้จักเครื่องมืออื่น มันก็ทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้นในสถานการณ์เฉพาะ อย่างเช่น ถ้าต้องการความเร็วสูงสุดในเครือข่ายใหญ่มาก ๆ จริง ๆ Masscan อาจจะตอบโจทย์กว่า
อืม
หรือถ้าต้องการเทคนิคการซ่อนตัวแบบอื่น Unicorn Scan อาจจะช่วยได้ แต่ถ้าสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ Nmap คือตัวหลักที่ต้องเชี่ยวชาญเลยครับ
โอเคค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วฝั่งเว็บแอปพลิเคชัน Reconnaisssance ล่ะคะ เครื่องมือหลักๆ คือตัวไหนคะ
อันนี้ต้องยกให้ Burp Suite เลยครับ
ค่ะ Burp Suite
เหมือนเป็นมีดสวิสของคนทดสอบเว็บแอปเลยครับ มันทำหน้าที่เป็น proxy ดักจับแล้วก็แก้ไข H T T P request response ระหว่างเบราว์เซอร์กับเซิร์ฟเวอร์ได้
อ๋อ
ซึ่งตั้งค่าง่ายๆ ผ่าน extension อย่าง Foxy Proxy ก็ได้ครับ แล้วมันมีฟีเจอร์สำคัญสำคัญอย่าง Spider หรือ Crawler ที่ช่วย map โครงสร้างเว็บ
ค่ะ
มี Repeater ให้เราแก้ไข Request แล้วส่งซ้ำๆ เพื่อทดลองผล มี Intruder ที่ใช้ทำ Automate Attacks อย่างพวก Credential Stuffing หรือ Fuzzing หาช่องโหว่
อืม
นอกจากนี้มันยังช่วยตรวจหาช่องโหว่พื้นฐานได้ดีเลยครับ อย่าง S Q L I X S S ทั้งแบบ Stored Reflected D O M หรือปัญหาเรื่อง Authentication Session Management แล้วก็การเปิดเผยข้อมูลต่างๆ ถึงแม้จะเป็น Community Edition ที่ฟรีก็ตามครับ
การหา directories หรือไฟล์ที่ซ่อนอยู่ ดูเหมือนจะเป็นงานพื้นฐานแต่ก็สำคัญมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะเราอาจจะเจอของดีซ่อนอยู่ก็ได้ เช่นหน้าแอดมินที่ไม่ควรจะเข้าถึงได้ ไฟล์ Backup หรือข้อมูล Configuration ต่างๆ
ค่ะ
เครื่องมือที่นิยมใช้กันก็เช่น D R B F F U F ตัวนี้เร็วแล้วก็ยืดหยุ่นมากนะครับ ใช้กับ word list อย่าง directory cons list สองจุดสาม medium dot T X T ได้ดี แล้วก็สามารถ fuzz parameter ด้วย keyword fuzz ได้ด้วย หรือจะเป็น Dirtbuster ก็มีครับ
เป้าหมายก็คือหาหน้าแปลก ๆ อย่าง P H P MyAdmin หรือไฟล์ข้อมูลอย่าง usage dot H T M L ของ Webalizer อะไรแบบนี้
มากเหมือนกันครับ
การใช้ Google หรือที่เรียกว่า Google Dorking ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของ OSINT ด้วยหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับ Google Dorking นี่คือการใช้คำสั่งค้นหาพิเศษของ Google เพื่อหาข้อมูลที่อาจจะหลุดรอดการ Index ทั่วๆไปได้
ค่ะ
อย่างเช่นพวกไฟล์ configuration หน้า login หรือข้อมูลที่มันบ่งชี้ถึงช่องโหว่อย่างเช่น M S สิบเจ็ดขีดศูนย์หนึ่งศูนย์ หรือรูปแบบ username เฉพาะเฉพาะอะไรแบบนี้ นี่เป็นเทคนิค OSINT ที่ทรงพลังมากนะครับ
พูดถึง OSINT แล้วมีเทคนิคอื่นที่น่าสนใจอีกไหมคะ นอกจาก Google Dorking
โอมีเยอะมากครับ เริ่มตั้งแต่การสร้างตัวตนปลอม หรือ Sock Puppet ด้วยเว็บอย่าง Fake Name Generator
ค่ะ สร้างตัวปลอม
ใช่ครับ เพื่อเอาไว้ใช้สืบค้นโดยไม่ทิ้งร่องรอยของตัวเอง แล้วก็มีการค้นหาข้อมูลรั่วไหล หรือ breach credentials จากฐานข้อมูลต่างๆ อันนี้แนวคิดเดียวกับเว็บ Have I Been Pwned นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เพื่อดูว่าอีเมล หรือ password ของเป้าหมายเคยหลุดไปที่ไหนบ้าง อย่างตัวอย่างที่เขาหาอีเมลของ tesla dot com แล้วไปเจอ hash เก้าศูนย์เจ็ด date แปดหนึ่งสี่ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเอาไปลอง crack ต่อได้ครับ
การวิเคราะห์โซเชียลมีเดียล่ะคะ ดูเหมือนจะธรรมดาแต่จริง ๆ แล้วได้ข้อมูลเยอะไหมคะ
ได้เยอะกว่าที่คิดนะครับ โดยเฉพาะ Twitter ที่ข้อมูลมันค่อนข้างเปิด เราอาจจะใช้ TweetDeck ช่วยกรองหาข้อมูลตาม Hashtag List หรือบุคคลที่เราสนใจได้
อือฮึ
ส่วน Facebook อาจจะยากขึ้นหน่อย แต่ก็ยังพอหาข้อมูลพื้นฐาน ความเชื่อมโยง หรือความสนใจของเป้าหมายได้อยู่ครับ
แล้วถ้าเจอรูปภาพล่ะคะ นอกจากดูว่าในรูปมีอะไรบ้างแล้วทำอะไรได้อีกคะ
รูปภาพเนี่ย มันสามารถให้ข้อมูล Metadata ที่เรียกว่า EXIF Data ได้ครับ
ค่ะ
อย่างเช่น รุ่นกล้อง วันเวลา หรือบางทีก็มีพิกัด G P S มาด้วย ถึงแม้ว่าแพลตฟอร์มส่วนใหญ่จะลบออกไปแล้ว แต่ก็ควรเช็คเสมอครับ
ค่ะ
นอกจากนี้เรายังใช้ reverse image search อย่างเช่น Yandex ซึ่งเขาว่ากันว่าเก่งเรื่องการหาภาพใบหน้า เพื่อดูว่ารูปนี้เคยปรากฏที่อื่นอีกไหม
อ๋อ
หรือจะวิเคราะห์องค์ประกอบในภาพ เพื่อหาเบาะแสทางภูมิศาสตร์ หรือ geographic clues อย่างตัวอย่างที่เขาเห็นโรงแรมเวสซินหรือป้าย ไอ เก้าสิบห้า South อันนั้นก็ช่วยจำกัดพื้นที่ค้นหาได้เยอะเลยครับ
โห ใช้ Google Maps ดูถึงทางเข้าออกเลยเหรอคะ ไม่เคยนึกเลยว่าจะใช้ OSINT ได้ลึกขนาดนี้
ใช่ครับ การใช้ Google Maps หรือ Street View หรือภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ย มันช่วยวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางกายภาพได้ดีมากเลยครับ เห็นลักษณะอาคาร ทางเข้าออก จุดอับสายตา ซึ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งถ้าต้องวางแผนทำ Physical Assessment ด้วย
ค่ะ ขยับมาที่การสอดส่องภายในเครือข่ายองค์กรกันบ้าง อย่าง Active Directory นี่มีเครื่องมืออะไรมาช่วยได้ไหมคะ
สำหรับ Active Directory Reconnaisssance นะครับ ตัวเด่นๆเลยก็คือ Bloodhound
ค่ะ Bloodhound
ครับ ตัวนี้มันช่วยสร้างภาพหรือ visualize ความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนมาก ๆ ใน เอ ดี ได้ดีเลย ทำให้เห็นว่า user คนไหนอยู่ในกลุ่มไหน กลุ่มไหนเป็นแอดมินบนเครื่องไหน หรือมี trust relationship กับโดเมนอื่นยังไงบ้าง
อือหือ
ซึ่งข้อมูลพวกนี้มันช่วยให้ Red Team วางแผนเคลื่อนที่ภายในเครือข่ายหรือ lateral movement ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ นอกจากนี้ก็มี CrackMapExec ที่ใช้ enumerate แล้วก็ทดสอบการเข้าถึงเครื่องต่างๆ ในเครือข่ายได้ดีเหมือนกัน
พอได้ข้อมูลมาเยอะและแล้ว ขั้นต่อไปก็คือการระบุช่องโหว่หรือ vulnerability identification โดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราอาจจะเริ่มง่ายๆ ด้วยการใช้ Searchsploit ซึ่งเป็นเครื่องมือ Command Line ของ Exploit ดี บี นะครับ หรือจะแค่ใช้ Google ค้นหา exploit ที่มีอยู่สำหรับซอฟต์แวร์กับเวอร์ชันที่เราเจอมาก็ได้
ค่ะ
อย่างเช่นหา เอ็ม เอส หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ ก็จะเจอข้อมูลเกี่ยวกับ Eternal Blue เพียบเลย หรือถ้าจะใช้เฟรมเวิร์กอย่าง Metasploit หรือ เอ็ม เอส เอฟ Console ก็ได้ครับ ใช้คำสั่ง search หาโมดูลที่เกี่ยวข้องอย่าง search เอ็ม เอส หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ ก็อาจจะเจอโมดูลประเภท scanner อย่าง Auxiliary Scanner เอ็ม บี เอส เอ็ม บี เอส ที เอ็ม บี เอส หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์
ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันใช้แค่ตรวจสอบนะครับ ว่าเป้าหมายมีช่องโหว่หรือเปล่า ยังไม่ใช่การโจมตีจริง แค่ตั้งค่า RHOSTS หรือ Remote Hosts เป็น ไอ พี เป้าหมาย แล้วก็สั่งรันดูผลครับ นอกจากนี้ก็มีเครื่องมือที่เป็น vulnerability scanner โดยเฉพาะเลย อย่าง Nessus ที่นิยมใช้กันมาก
ค่ะ Nessus นี่ได้ยินบ่อยค่ะ
ครับ สามารถสแกนหาช่องโหว่ได้หลากหลายมาก ๆ ทั้งแบบ Basic และ Advanced ตั้งเวลาสแกนก็ได้ แล้วก็ใช้ได้ทั้งการสแกนจากภายนอกและการสแกนภายในเครือข่าย หรือ internal scan ด้วยครับ
แต่ถึงจะมีสแกนเนอร์ดีๆ การตรวจสอบด้วยตัวเองหรือ manual check ก็ยังจำเป็นอยู่ใช่ไหมคะ
จำเป็นมาก ๆ ครับ สแกนเนอร์มันอาจจะพลาดได้ หรือบางทีก็ตีความผิดได้
ค่ะ
เราต้องตรวจสอบ Manual ด้วย โดยเฉพาะเรื่อง security misconfiguration ที่อาจจะไม่ตรงกับฐานข้อมูลช่องโหว่มาตรฐานเป๊ะ ๆ อย่างเช่น การเจอ interface แปลก ๆ ตอนลองอัปโหลดไฟล์ หรือการเจอ information disclosure ใน H T T P headers หรือ error messages ที่สแกนเนอร์อาจจะมองข้ามไปครับ
แล้วถ้าเกิดได้พวก hash รหัสผ่านมาล่ะคะ เช่น จากข้อมูลรั่วไหลที่เจอตอนทำ OSINT
อ่า อันนั้นก็จะเข้าสู่ส่วนของ password cracking offline ครับ
ค่ะ crack รหัสผ่านแบบออฟไลน์
ใช่ครับ เราสามารถนำ hash เหล่านั้นมาลอง crack แบบออฟไลน์ได้ โดยใช้เครื่องมืออย่าง John the Ripper หรือ Hashcat
ค่ะ
ร่วมกับ word list ดัง ๆ อย่าง rockyou dot T X T หรือจะใช้เทคนิค brute force เพื่อหารหัสผ่านเดิม ตัวอย่างก็เช่นการ crack M D five hash เก้า ศูนย์ เจ็ด dat แปด หนึ่ง สี่ หรือการเจอ hash ที่ crack แล้วได้รหัสผ่านง่าย ๆ อย่าง student ที่เขายกตัวอย่างมาครับ
สุดท้ายแล้วการดักฟัง Network Traffic ด้วย Wireshark นี่ก็ถือเป็น Recon ได้เหมือนกันเหรอคะ
ได้ครับ Traffic Analysis ด้วย Wireshark นี่ก็ช่วยให้เห็นภาพการสื่อสารในเครือข่ายได้ดีเลย ว่ามีการคุยกับใคร ใช้โปรโตคอลอะไร มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจหลุดออกมาใน packet บ้างหรือเปล่า
อืม
เราสามารถใช้ display filters กรองดูเฉพาะสิ่งที่เราสนใจได้ด้วยครับ เช่น ip dot address equals x dot x dot x dot x หรือ T C P dot port equals four four three หรือ D N S contains YouTube อะไรแบบนี้
ผูกเครื่องมือเยอะมากจริง ๆ ค่ะ แล้วระหว่างทางที่ทำทั้งหมดเนี้ย การจดบันทึกนี่สำคัญแค่ไหนคะ
โอ้สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เพราะข้อมูลที่ได้จาก Recon เนี่ยมันที่เยอะมากๆ แล้วก็กระจัดกระจายมาก ถ้าเราไม่จดบันทึกอย่างเป็นระบบ
ค่ะ
อย่างเช่นใช้ Keep Note Cherry Tree OneNote หรือ Joplin บันทึก ไอ พี พอร์ตที่เปิดช่องโหว่ที่เจอ Screenshot ต่างๆ ไว้เนี่ย พอถึงตอนจะลงมือจริง หรือตอนต้องทำรายงานส่งเนี่ย จะลำบากมากเลยครับ ถ้าข้อมูลมันไม่เป็นระเบียบ
เข้าใจถ่องแท้เลยค่ะ เรื่องฝั่ง Red Team ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมองมาเป็น Blue Team หรือทีมป้องกันบ้างดีกว่าค่ะ การที่ทีมป้องกันเขาเข้าใจกระบวนการ Reconnaisssance ของผู้โจมตีเนี่ย มันจะช่วยพวกเขารับมือได้ดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ช่วยได้มหาศาลเลยครับ เพราะว่าเมื่อ Blue Team รู้ว่า Red Team กำลังมองหาอะไรอยู่
ค่ะ
เขาใช้เครื่องมืออะไร เทคนิคแบบไหน พวกเขาจะสามารถมองย้อนกลับมาที่องค์กรตัวเองได้ว่า เอ๊ะ เรากำลังเปิดเผยข้อมูลอะไรออกไปมากเกินไปหรือเปล่า
อือหื
หรือจุดไหนคือจุดอ่อนที่ผู้โจมตีมีแนวโน้มจะสนใจเป็นพิเศษ
ค่ะ
มันก็จะทำให้สามารถวางแผนลดพื้นที่การโจมตีหรือ attack surface แล้วก็วางมาตรการป้องกันได้ตรงจุดมากขึ้นครับ
จากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดมีมาตรการป้องกันอะไรที่ Blue Team ควรจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษบ้างคะ
มีหลายด้านเลยครับ เริ่มจากพื้นฐานสุดๆ เลยก็คือการจำกัดข้อมูลสาธารณะ minimize public information
ค่ะ
ลดข้อมูลที่เปิดเผย
ใช่ครับ เช่น ระวังข้อมูลรายละเอียดพนักงานที่เปิดเผยเกินความจำเป็น หลีกเลี่ยงการเปิดเผยเวอร์ชันซอฟต์แวร์ใน H T T P header หรือใน error message ที่มันละเอียดเกินไป แล้วก็ควรจะลบ EXIF data ออกจากรูปภาพก่อนเผยแพร่ด้วยค่ะ
ครับ ต่อมาก็คือการตั้งค่าที่ปลอดภัย secure configuration อันเนี้ยสำคัญมาก ๆ เลย ต้องปิด services หรือ interfaces ที่ไม่ได้ใช้งานจริงๆ
อืม
ตั้งค่า firewall ให้รัดกุมที่สุด ห้ามใช้ default credential เด็ดขาดเลยนะครับ แล้วก็ยึดหลักการ least privilege
Least privilege คือ
คือการให้สิทธิ์น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นในการทำงานครับผม
อ๋อ ค่ะ
การอัปเดต patch ยังคงสำคัญเสมอใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ การอัปเดตและ patching อย่างสม่ำเสมอเนี่ย คือการปิดประตูช่องโหว่ที่รู้จักกันดี หรือ known vulnerabilities ซึ่งมันก็ตรงกับหลักการ OWASP Top สิบ ข้อ เก้า เลยครับ using components with known vulnerabilities
ค่ะ
เรื่องการควบคุมการเข้าถึง access control ก็ต้องเข้มงวดครับ ใช้ authentication ที่แข็งแกร่ง ป้องกันปัญหา broken access control หรือ OWASP Top สิบ ข้อ ห้า
ค่ะ
อย่างเช่นไม่ให้ผู้ใช้สามารถแก้ไข ไอ ดี เพื่อเข้าไปดูข้อมูลของคนอื่นได้ รวมถึงการใช้ H T T P only flag กับ cookies ด้วยเพื่อป้องกันการถูกขโมยผ่าน X S S ครับ
แล้วเพื่อป้องกันพวก injection attacks ล่ะคะ
อันนั้นก็ต้องมีการตรวจสอบและกรองข้อมูลนำเข้า input sanitization ที่ดีครับ เพื่อไม่ให้ input ที่อันตรายอย่างพวก S Q L commands หรือ JavaScript ถูกนำไปประมวลผลได้
แล้วเรื่องการเฝ้าระวังล่ะคะจำเป็นต้องมีระบบตรวจจับการ recon โดยเฉพาะเลยไหมคะจำเป็นมากครับ การเฝ้าระวังและบันทึกข้อมูล monitoring and logging อันนี้ก็อยู่ใน OWASP Top สิบ ข้อ สิบ ด้วย insufficient logging and monitoring
ค่ะ
มันคือหัวใจสำคัญเลยของการตรวจจับกิจกรรมที่น่าสงสัย อย่างเช่นการสแกนพอร์ตที่ถี่หรือใช้ความเร็วสูง ๆ อย่าง Nmap T สี่
อืม
การพยายาม brute force login หรือการเข้าถึงข้อมูลที่ผิดปกติ การใช้เครื่องมือดู active connections อย่าง netstat I O หรือการวิเคราะห์ log อย่างสม่ำเสมอเนี่ยช่วยได้เยอะมากครับ นอกจากนี้ก็มีเรื่องนโยบายรหัสผ่านที่ดี บังคับใช้รหัสผ่านที่ซับซ้อน แล้วก็ห้ามใช้ซ้ำเพื่อป้องกัน credential stuffing
ค่ะ
มีการแบ่งส่วนเครือข่าย network segmentation เพื่อจำกัดความเสียหายถ้าเกิดถูกเจาะเข้ามาได้จริงๆ
อืม
มีการตรวจสอบความปลอดภัยภายใน Internal Audit Scans ด้วยเครื่องมืออย่าง Nessus เพื่อหาจุดอ่อนภายในองค์กรก่อนที่ผู้โจมตีจะเจอ
ค่ะ
แล้วก็การฝึกอบรมสร้างความตระหนัก awareness training ให้พนักงานรู้ทันพวก phishing กับ social engineering ซึ่งมักจะเป็นจุดเริ่มต้นของการโจมตีหลาย ๆ ครั้งเลยครับ
มีเรื่องการป้องกัน deauthentication attack ใน Wi-Fi ด้วยใช่ไหมคะที่พูดถึง
ใช่ครับ จากในส่วนของ Wi-Fi hacking นะครับ การโจมตีแบบ deauthentication เนี่ย มันก็เป็นเทคนิค recon อย่างหนึ่งเหมือนกัน เพื่อดักจับ handshake
ค่ะ
ดังนั้น Blue Team ก็ควรพิจารณาระบบพวก Wireless Intrusion Prevention Systems หรือ ดับเบิลยู ไอ พี เอส เพื่อตรวจจับและป้องกันการโจมตีลักษณะนี้ด้วยครับ
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าสิ่งที่ Red Team พยายามค้นหา ก็คือสิ่งที่ Blue Team ต้องพยายามปกป้อง มันเป็นเหมือนวงจรการโจมตีและป้องกัน หรือ Attack Defense Cycle ที่มันขับเคลื่อนกันไปเรื่อย ๆ เลยนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ต้องอาศัยการบันทึกข้อมูลที่ดีเหมือนกันเลย
ใช่ครับ การทำเอกสารและการจดบันทึกอย่างละเอียดเนี่ย เป็นสิ่งจำเป็นมาก ๆสำหรับทั้งสองทีมเลย เพื่อให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรวจสอบย้อนหลังได้ แล้วก็ส่งต่อข้อมูลให้ทีมอื่นได้ง่ายด้วยครับ
เอาละค่ะ มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้การรวบรวมข้อมูลเบื้องต้นหรือ Reconnaisssance เนี่ยถือเป็นขั้นตอนที่เอ่อสำคัญอย่างยิ่งยวดจริง ๆ นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของการวางแผนสำหรับผู้โจมตี
ครับผม
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการทำความเข้าใจความเสี่ยงสำหรับผู้ป้องกันด้วย
ใช่เลยครับ วิธีการมันก็มีหลากหลายมาก ๆ ตั้งแต่เทคนิคพื้นฐานอย่าง Network Scanning ด้วย Nmap
ค่ะ
การทำ Web Recon ด้วย Burp Suite หรือ F U F ไปจนถึง OSINT ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการค้นหาข้อมูลจากแหล่งเปิดต่างๆและการใช้เครื่องมือเฉพาะทางอย่าง
อืม
Metasploit Nessus หรือ Bloodhound ซึ่งแต่ละอย่างมันก็ให้ข้อมูลในมุมที่แตกต่างกันไปครับ
ค่ะ ดังนั้นองค์กรแล้วก็ผู้ปฏิบัติงานด้านคอมพิวเตอร์ทุกคนเลยนะคะจำเป็นต้องตระหนักถึงรอยเท้าดิจิทัล หรือ Digital Footprint ของตัวเองและองค์กรให้ดีว่ามีข้อมูลอะไรที่เปิดเผยออกไปบ้าง
ครับ
แล้วก็ต้องมีมาตรการป้องกันที่เหมาะสมแล้วก็รอบด้าน ตั้งแต่การตั้งค่าพื้นฐาน การอัปเดต การควบคุมสิทธิ์ ไปจนถึงการเฝ้าระวัง แล้วก็การให้ความรู้กับบุคลากรด้วยค่ะ
ครับผม และสำหรับคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปขบคิดกันต่อนะครับ ในยุคที่เครื่องมือ Reconnaisssance มันทำงานได้เร็วขึ้น ฉลาดขึ้น แล้วก็เป็นอัตโนมัติมากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้
ค่ะ
คำถามก็คือ กลยุทธ์และเครื่องมือในการป้องกันของเราเนี่ยจำเป็นต้องปรับตัวตามยังไง หรือว่าเราควรจะเปลี่ยนไปเน้นที่การตรวจจับหรือ detection และการตอบสนองหรือ response ให้มันเร็วขึ้นมากๆ แทนที่จะพยายามป้องกันทุกอย่างเพียงอย่างเดียว
เป็นคำถามที่ท้าทายแล้วก็น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้การเจาะลึกของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ